สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดู มือสอดแล้วก็ เป็นกำคอ ตัวนี้จะเป็นไม้ทั้งชุดนะฮะเป็นรางประดู่ ท้ายประดู่ อันนี้ผมจะมาให้เปิดออเดอร์ สั่งจองทำงานก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน2 เดือนได้ครับเดือนกว่าๆ2 เดือนแล้วแต่คิวถ้าคิวแรกอาจจะได้ ภายในเดือนอาจจะคิว 5 ถึง 10อาจจะไปอยู่ที่ประมาณสัก เกือบ2 เดือนนี้ฮะนี่ก็ให้ดู นี่จะใส่เป็นปีกโรลเลอร์ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นไกเซฟปีกโรลเลอร์ ตัวนี้ ชักอยู่ที่80อันนี้ก็ลงน้ำช่วงท้ายๆให้ดู ว่าลายประมาณนี้ เป็นทรงมือสอดแล้วก็ทรงกำคอนะฮะมีอยู่4ตัว แล้วก็เปิดสั่งจอง ทำ ก็ เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ 4,200 ครับรวมส่ง ก็มียางให้2ชุดลูกดอก4ลูก แล้วก็มีท่อ PVC ให้1ชุด เป็นปีกโรลเลอร์ไกเซฟนะฮะ อันนี้ก็งานของช่างฟุก ก็ให้ดู ออเดอร์สั่งเข้ามานะสั่งมาก่อนก็ได้คิวแรกๆส่วนงาน4กระบอกนี้ มีเจ้าของ ก็ให้ดูฮะงาน จะเป็นไกเซฟปีกโรลเลอร์40 เซน เป็นงาน มือสอดแล้วก็เป็นกำคอ สูงอยู่ที่ประมาณ155เป็นมินิ แต่เราจะอัดเป็นปีกโรลเลอร์เข้าไปก็สบายๆฮะ อยู่ที่10 เมตร ยิงปลาคลองปลาแม่น้ำระยะไม่ถึง10 เมตรสบายๆ ก็เปิดจองเข้ามานะฮะพอดีช่างเขาว่าจะรับปากว่าจะทำให้10กระบอก ก็ใครจองเร็วก็ มัดจำอยู่ที่ 1,000 นะฮะ แล้วก็ให้ช่างเขาทำตามคิว ช่างทำไม่เร็วก็ออกเร็ว ก็ตามคิวฮะก็ทักมาบอกว่าจะเอาเป็นมือสอดหรือว่าเป็นกำคอ คือตัวท็อปสุดในค่ายผมและเป็นปีกโรลเลอร์ไกเซฟ อุปกรณ์อย่างอื่นก็ค่อยเอาว่าจะเอาอะไร ก็ทักมาฮะให้แม่บ้านเขาจัดคิวให้ ภายใน2 เดือนนี้ผมรับแค่10กระบอกก่อนนะฮะ คือผมไม่เอาเยอะกว่านี้คือกลัวช่างเขาทำช้า ผมรับปากได้ประมาณไม่เกิน2 เดือน ก็น่าจะเสร็จผมจะเร่งๆให้ถ้าเกิดเขาทำยังไงแต่คิวแรกก็น่าจะได้เร็วฮะ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยฮะก็ ทักมาฮะว่า อยากสั่งทำแค่2ลายนี้นะฮะเป็นลายมือสอดแล้วก็ กำคอ เป็นไม้ประดู่แล้วไม้ขี้เหล็ก อยู่ที่ว่าช่างเขาจะทำไม้อะไรให้ช่วงที่มีไม่มีอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับก็สั่งทางไลน์มาฮะอยู่ที่ ID 13132522แม่บ้านเขาก็จะรับคิวแล้วก็ วางมัดจำกันคิวแค่10กระบอกเท่านั้นนะครับ ผมจะเอามาแค่ทีละ10กระบอก โอเคครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ